ส่องรอยสักแรกในชีวิตของนักแสดงดัง มาร์กี้ ราศี ชื่อของลูกฝาแฝดบริเวณข้อมือซ้ายขวา ทำคนในวงการคอมเมนต์สนั่น เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดีสำหรับ มาร์กี้ ราศี นักแสดงชื่อดังที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย โดยสาวมาร์กี้แต่งงานกับ ป๊อกภัสสรกร ทายาทเซ็นทรัลและมีลูกชายหญิงฝาแฝด มีก้า และมีย่า โดยล่าสุดมาร์กี้ ราศีก็เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรม @markie_ราศีโพสต์รูปภาพตัวเอง พร้อมรอยสักแรกที่ข้อมือทั้งสองข้าง ซึ่งก็คือชื่อลูกแฝดของเจ้าตัว มิก้า และมิยะ โดยโพสต์ดังกล่าวยังระบุแคปชั่นอีกว่า Got my gift from God ink on my rice ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป คนสนิทในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวมากมาย